สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Airsri EV Channel ค่ะ ก็วันนี้นะคะจะพาไปชมหอชมเมืองสมุทรปราการนะคะ ก็วันนี้แอร์มาเที่ยวฝั่งนี้นะคะ ก็มีที่เที่ยวใหม่นะคะ ตอนนี้เขาเปิดให้เข้าชมแล้วนะคะ นั่นก็คือที่หอชมเมืองสมุทรปราการนั่นเองนะคะ สำหรับที่นี่นะคะก็มีที่จอดรถนะคะ ด้านหน้าเดินเข้ามาก็จะมีเป็นหุ่นนะคะไดโนเสาร์เต็มเลยนะคะ มีทั้งตัวกินพืชกินสัตว์เลยนะคะ เด็กๆน่าจะชอบแน่นอนนะคะ ตัวโตๆแบบนี้เลยนะคะ ก่อนเข้าชมหอชมเมืองสมุทรปราการค่ะ ค่ะและเราก็เข้ามาข้างในแล้วนะคะ จริงๆที่นี่เขาก็จะมีเป็นอุทยานการเรียนรู้สามารถเข้าชมได้นะคะแต่ว่า ก็จะใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมงนะคะแต่ว่าวันนี้แอร์ไม่ได้ไปชมนิทรรศการนะคะแอร์ไปดูจุดชมวิวเลยนะคะ นี้เราก็ขึ้นลิฟต์มาที่ชั้น 25 นะคะ ก็ขึ้นมาก็ไม่ค่อยวิวเท่าไหร่นะคะ ก็มีวิวชม 360 องศา แบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลย เรียกว่าเป็นพาโนรามาสวยมากๆเลยค่ะ ก็ใครมาแถวนี้ก็สามารถแวะมาเที่ยวได้นะคะ หอชมเมืองสมุทรปราการค่ะ ก็วันนี้แอร์ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ